ล้านนา อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือหายไปไหน อาณาจักรล้านนาคือหนึ่งในอารยธรรมสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบน เป็นรัฐของกลุ่มชนที่เรียกตนเองว่าไทยวน ซึ่งมีภาษา ตัวอักษร วัฒนธรรม ประเพณี และระบบสังคมการเมืองเป็นของตนเองมาอย่างยาวนาน ล้านนาไม่ได้เป็นเพียงอาณาจักรโบราณ หากแต่เป็นรากฐานของภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยในปัจจุบัน ทั้งในเชิงภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของผู้คน การทำความเข้าใจล้านนาจึงไม่ใช่เพียงการย้อนอดีต แต่คือการทำความเข้าใจโครงสร้างของสังคมไทยภาคเหนือในภาพรวม อาณาจักรล้านนาและพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ อาณาจักรล้านนาในอดีต ตั้งอยู่บนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างโลกจีน โลกอินเดีย และโลกอุษาคเนย์ ทำให้ล้านนาไม่ได้เป็นเพียงรัฐท้องถิ่น หากแต่เป็นรัฐชายขอบที่มีบทบาทเชื่อมโยงอารยธรรมหลายด้านเข้าด้วยกัน พื้นที่ศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มระหว่างเทือกเขาสูง โดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นเสมือนแกนกลางทางการเมือง เศรษฐกิจ และศาสนา ในเชิงอาณาเขต หากมองตามพรมแดนรัฐชาติในปัจจุบัน ล้านนาครอบคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน แต่ในความเป็นจริงของโลกโบราณ อาณาจักรล้านนาไม่ได้จำกัดอยู่ในเส้นเขตแดนแบบสมัยใหม่ อำนาจของล้านนาแผ่ขยายออกไปตามเครือข่ายเมือง ลุ่มน้ำ และเส้นทางการค้าไปถึง 12 ปันนาในดินแดนจีนตอนใต้ โดยมีเมืองเชียงรุ่ง หรือจิงหง เป็นศูนย์กลางสำคัญ ไปจนถึงพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินในพม่า ซึ่งมีเมืองเชียงตุงเป็นเมืองเอกและฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสาละวิน ที่มีเมืองนายเป็นศูนย์กลางการปกครอง ภูมิประเทศของล้านนาเป็นที่ราบสูงสลับซับซ้อนด้วยเทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาแดนลาว และแนวเขาสูงที่ทอดยาวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ ลักษณะภูมิประเทศเช่นนี้ทำให้การคมนาคมทางบกเป็นไปอย่างยากลำบาก เมืองแต่ละเมืองจึงพัฒนาเป็นรัฐย่อย ที่มีอำนาจปกครองตนเองในระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ลุ่มน้ำกลับกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมโยงผู้คน เมือง และทรัพยากรเข้าด้วยกัน ลุ่มน้ำสำคัญของล้านนาได้แก่แม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน ซึ่งต่อมาจะไหลรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงแม่น้ำกก แม่น้ำอิง แม่น้ำงัด แม่น้ำแตง แม่น้ำปาย และลำน้ำสาขาย่อยอีกจำนวนมาก ลุ่มน้ำเหล่านี้ไม่เพียงเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค แต่ยังเป็นฐานของระบบเกษตรกรรมแบบนาข้าว ระบบเหมืองฝาย และการจัดการน้ำแบบชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจของโครงสร้างสังคมล้านนา การที่ล้านนามีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มสลับภูเขา ทำให้เกิดระบบเมืองกระจายตัว เมืองใหญ่เป็นศูนย์กลางการปกครอง เมืองขนาดกลาง เป็นหัวเมืองรอง และเมืองขนาดเล็ก เป็นเมืองหน้าด่านหรือเมืองทรัพยากร โครงสร้างเช่นนี้ ทำให้ล้านนาเป็นอาณาจักรที่มีความยืดหยุ่นสูง แต่ก็เปราะบางต่อการรวมศูนย์อำนาจในระยะยาว ความหมายของชื่อล้านนา คำว่าล้านนาไม่ได้เป็นเพียงชื่อเรียกดินแดน แต่สะท้อนโครงสร้างรัฐและวิธีคิดของสังคมล้านนาอย่างลึกซึ้ง ในความหมายพื้นฐาน ล้านนา คือรัฐศักดินาไทย ที่ใช้ระบบปันนาเป็นแกนกลางในการจัดระเบียบความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์ ขุนนาง และไพร่ ระบบปันนาเกี่ยวข้องกับพื้นที่นาเป็นหน่วยเศรษฐกิจหลัก โดยเชื่อมโยงกับระบบเหมืองฝาย ซึ่งเป็นกลไกควบคุมทรัพยากรน้ำและแรงงาน ในสังคมล้านนา การมีนาไม่ได้หมายถึงเพียงการผลิตอาหาร แต่หมายถึงฐานะ อำนาจ และความมั่นคงของรัฐ ยิ่งรัฐมีนามาก ยิ่งมีแรงงานมาก ยิ่งสามารถเกณฑ์ไพร่ จัดเก็บภาษี และสร้างกองทัพได้มาก คำว่าล้านนาจึงสะท้อนภาพของรัฐที่มีพื้นที่นาอย่างมหาศาล เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และอำนาจทางการเมือง ในทางวิชาการเคยมีข้อถกเถียงอย่างยาวนาน ระหว่างคำว่าล้านนา กับล้านนา เนื่องจากในอดีต การเขียนภาษาไทยยังไม่เคร่งครัด เรื่องวรรณยุกต์ เอกสารโบราณจำนวนมาก จึงเขียนโดยไม่ใส่ไม้โททำให้คำว่าล้านนา และล้านนา ถูกใช้สลับกัน อย่างไรก็ตาม การศึกษาศิลาจารึก คัมภีร์ใบลาน และศัพท์บาลีในเวลาต่อมาทำให้นักวิชาการพบหลักฐานชัดเจน ว่าคำว่าล้านนา เป็นคำที่มีรากศัพท์หมายถึงจำนวนมาก และสัมพันธ์กับคำบาลีที่แปลว่าเมืองที่มีนานับแสน หรือนับล้าน นอกจากชื่อเรียกภายในแล้ว ล้านนายังถูกเรียกแตกต่างกันไปในเอกสารของรัฐอื่น พม่าเรียกล้านนาว่าเมืองยวน ตามชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน จีน เรียกว่าปาไปสีฟู่กัว หรืออาณาจักรสนม 800 ซึ่งสะท้อนมุมมองเชิงตำนานของจีนต่อรัฐชายแดน ขณะที่เอกสารจีนบางแห่ง เรียกกษัตริย์ล้านนาว่าท้าวล้านนา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหลักฐานการใช้คำว่าล้านนาที่เก่าแก่ที่สุด การก่อตั้งอาณาจักรล้านนาเป็นผลจากการรวมตัวของเมืองรัฐ ในลุ่มน้ำภาคเหนือ ภายใต้ผู้นำ ที่มีทั้งความสามารถทางการทหารและการเมือง ผู้นั้นคือพญามังราย กษัตริย์นครเงินยางแห่งราชวงศ์ลาวจังกราช พญามังรายเริ่มขยายอำนาจจากฐานเดิมในลุ่มน้ำกก ลุ่มน้ำอิง และแม่น้ำปิงตอนบน โดยใช้ทั้งการทำศึกและการสร้างพันธมิตร เมืองเล็กเมืองน้อยถูกผนวกรวมเข้าด้วยกันเป็นเครือข่ายอำนาจ ขณะเดียวกันพระองค์เลือกใช้การผูกไมตรีกับพญางำเมืองแห่งพะเยา ซึ่งเป็นพระสหายสนิท แทนการทำสงคราม ทำให้สามารถรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคได้ เมื่ออำนาจมั่นคงพญามังรายทรงย้ายศูนย์กลางจากนครเงินยางไปยังเมืองเชียงราย ซึ่งตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมต่อการป้องกันเมือง การเกษตร และการค้า จากนั้นพระองค์จึงแผ่อำนาจลงสู่ทิศใต้ ซึ่งมีอาณาจักรหริภุญชัยตั้งอยู่ หริภุญชัยเป็นรัฐที่มีอารยธรรมเก่าแก่ ระบบศาสนาเข้มแข็ง และมีนครลำพูนเป็นศูนย์กลาง การยึดหริภุญชัยไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหาร แต่เป็นการถ่ายโอนอำนาจ วัฒนธรรม และศาสนาเข้าสู่รัฐใหม่ เมื่อสามารถผนวกหริภุญชัยได้สำเร็จ พญามังรายจึงขนานนามรัฐใหม่นี้ว่าอาณาจักรล้านนา ในปีพุทธศักราช 1839 พญามังรายร่วมกับพญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สถาปนาเมืองเชียงใหม่ขึ้นเป็นราชธานีใหม่ หลังจากเวียงกุมการประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เชียงใหม่จึงกลายเป็นศูนย์กลางถาวรของอำนาจล้านนา ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ และศาสนา ยุครุ่งเรืองของล้านนาเริ่มชัดเจนตั้งแต่สมัยพญากือนา ซึ่งทรงยกระดับเชียงใหม่ ให้เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาในภูมิภาค การรับพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์จากสุโขทัย และการอาราธนาพระสุมนเถระทำให้เชียงใหม่กลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระธรรม และศิลปกรรมทางศาสนา สถาปัตยกรรมในยุคนี้ สะท้อนการผสมผสานระหว่างอิทธิพลสุโขทัย หริภุญชัยและลังกา เจดีย์ทรงกลม วัดสวนดอก วัดพระยืน กลายเป็นต้นแบบศิลปกรรมล้านนา ต่อมาในสมัยพญาแสนเมืองมา พญาสามฝั่งแกน และโดยเฉพาะสมัยพระเจ้าติโลกราช ล้านนาเข้าสู่ยุคทองอย่างเต็มตัว พระเจ้าติโลกราชทรงขยายอาณาเขต สร้างความมั่นคงทางการเมือง และจัดสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ณ วัดเจ็ดยอด ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญระดับภูมิภาค ศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมในยุคนี้ เช่นวัดเจ็ดยอด วัดเจดีย์หลวง แสดงถึงความเจริญสูงสุดของอารยธรรมล้านนา ความเสื่อมและการล่มสลายของอาณาจักรล้านนา หลังผ่านยุครุ่งเรืองสูงสุดในสมัยพระเจ้าติโลกราชและพญาแก้ว อาณาจักรล้านนาเริ่มก้าวเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเปราะบาง ปัจจัยที่นำไปสู่ความเสื่อมถอยของล้านนาไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว หากแต่เป็นผลสะสมจากหลายมิติ ทั้งด้านการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ สังคม และภัยธรรมชาติ ซึ่งค่อยๆบ่อนทำลายโครงสร้างรัฐจากภายใน ก่อนจะเปิดช่องให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซงและครอบงำในที่สุด ในปลายรัชสมัยพญาแก้ว อำนาจทางทหารของล้านนาเริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือความพ่ายแพ้ของกองทัพเชียงใหม่ ต่อกองทัพเชียงตุงในการทำศึกขยายอำนาจ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่เพียงหมายถึงการสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก แต่ยังส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของไพร่พลและชนชั้นปกครองอย่างรุนแรง การสูญเสียชายฉกรรจ์ในวัยแรงงานยังสะเทือนต่อระบบเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งเป็นฐานหลักของรัฐล้านนา ทำให้กำลังผลิตลดลง และความสามารถในการระดมทรัพยากรเพื่อการป้องกันประเทศถดถอยลงตามไปด้วย ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ล้านนายังเผชิญกับภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอุทกภัยรุนแรงในนครเชียงใหม่ น้ำท่วมสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือน วัดวาอาราม พื้นที่นา และระบบเหมืองฝาย ซึ่งเป็นหัวใจของสังคมล้านนา ภัยพิบัติครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมาก และซ้ำเติมความอ่อนแอของรัฐที่กำลังเผชิญปัญหาภายในอยู่แล้ว เมื่อเศรษฐกิจซบเซา ราษฎรเดือดร้อน ความเชื่อมั่นต่ออำนาจศูนย์กลางก็ยิ่งสั่นคลอน หลังการสิ้นพระชนม์ของพญาแก้ว สถานการณ์ภายในราชสำนักล้านนาเข้าสู่ภาวะไร้เสถียรภาพอย่างรุนแรง เกิดการแย่งชิงราชสมบัติระหว่างเชื้อพระวงศ์และขุนนางผู้มีอำนาจ ขุนนางชั้นสูงเริ่มมีบทบาทเหนือกษัตริย์ สามารถชี้ขาดการแต่งตั้งหรือปลดเจ้าเมืองได้ตามผลประโยชน์ของตนเอง ระบบการเมืองที่เคยตั้งอยู่บนบารมีและศูนย์กลางอำนาจของราชวงศ์มังรายเริ่มแปรสภาพเป็นการเมืองของกลุ่มอำนาจ การบริหารราชการแผ่นดินขาดเอกภาพ และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่ออำนาจของนครเชียงใหม่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเริ่มอ่อนแอแรง เมืองประเทศและเมืองลูกหลวงที่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของล้านนาเริ่มแยกตัวออกเป็นอิสระ เจ้าเมืองหลายแห่งปฏิเสธการส่งเครื่องราชบรรณาการ ไม่ยอมรับคำสั่งจากส่วนกลาง และหันไปผูกสัมพันธ์กับอาณาจักรอื่นเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง สภาพดังกล่าวทำให้ล้านนาไม่อาจรักษาความเป็นรัฐเดียว ที่มีศูนย์กลางอำนาจชัดเจนได้อีกต่อไป ความเป็นเอกภาพของอาณาจักรจึงสลายลงอย่างช้าๆแต่ต่อเนื่อง ในบริบทของภูมิภาค ล้านนาไม่ได้ดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยว หากแต่ถูกแวดล้อมด้วยรัฐที่กำลังขยายอำนาจ ทั้งอาณาจักรล้านช้าง อยุธยา และพม่า เมื่อเห็นความอ่อนแอภายในล้านนา รัฐเหล่านี้จึงเข้ามาแทรกแซงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมือง และยุทธศาสตร์ ในระยะแรก อาณาจักรล้านช้างภายใต้พระเจ้าโพธิสารราชสามารถแผ่อิทธิพลเหนือหัวเมืองล้านนาได้สำเร็จ เจ้าเมืองหลายแห่งยอมอ่อนน้อม และล้านนากลายเป็นประเทศราชของล้านช้างในช่วงเวลาสั้นๆ โดยให้พระราชโอรสของพระเจ้าโพธิสารราชขึ้นปกครองเชียงใหม่ ขณะที่ศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงยังอยู่ที่หลวงพระบาง อย่างไรก็ตาม อำนาจของล้านช้างเหนือดินแดนล้านนาไม่ได้มั่นคงนัก เนื่องจากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พระเจ้าบุเรงนองแห่งราชวงศ์ตองอูก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจสูงสุดในภูมิภาค พระองค์ทรงทำศึกชนะรัฐต่างๆรอบด้าน และได้รับการขนานนามว่าเป็นพระเจ้าผู้ชนะสิบทิศ ล้านนาซึ่งอยู่ในสภาพอ่อนแอ แตกแยก และขาดการป้องกันที่เข้มแข็ง จึงไม่อาจต้านทานกองทัพพม่าได้ พม่าสามารถยึดนครเชียงใหม่และหัวเมืองล้านนาโดยรอบได้สำเร็จ และผนวกล้านนาเข้าเป็นประเทศราช ในระยะแรก พม่ายังไม่เข้ามาปกครองโดยตรง แต่ใช้วิธีควบคุมผ่านกษัตริย์ท้องถิ่นและการเก็บบรรณาการ อย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดความพยายามตั้งตนเป็นอิสระของเจ้าเมืองล้านนา พม่าจึงเริ่มส่งขุนนางและเจ้านายพม่ามาปกครองโดยตรงเพื่อควบคุมการเกณฑ์ไพร่พล เสบียงอาหาร และใช้ล้านนาเป็นฐานยุทธศาสตร์ในการทำศึกกับอยุธยา การปกครองของพม่านำมาซึ่งความไม่สงบอย่างต่อเนื่องในล้านนา เกิดการกบฏ การแย่งชิงอำนาจ และการต่อต้านจากเจ้าเมืองท้องถิ่นอยู่เสมอ แต่เนื่องจากพม่ามีกำลังทหารเหนือกว่า และสามารถปราบปรามได้อย่างเด็ดขาด ล้านนาจึงไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาเป็นอาณาจักรอิสระได้อีก แม้ในบางช่วงจะหลุดพ้นจากการควบคุมของพม่า หรืออยู่ใต้อิทธิพลของอยุธยาและหลวงพระบางเป็นครั้งคราวก็ตาม ตลอดระยะเวลากว่า 200 ปี ภายใต้การครอบงำของพม่า โครงสร้างรัฐล้านนาเดิมถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ระบบการเมือง ศักดินา และราชวงศ์ที่เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจถูกลดบทบาท เมืองเชียงใหม่จากราชธานีของอาณาจักร กลายเป็นเพียงเมืองหน้าด่าน และฐานกำลังของมหาอำนาจภายนอก ล้านนาจึงสิ้นสุดบทบาท ในฐานะรัฐเอกราช และกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกกำหนดชะตากรรม จากอำนาจภายนอกอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ และถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐชาติสยามในเวลาต่อมา อาณาจักรล้านนา คือรัฐโบราณที่มีบทบาทสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นแหล่งกำเนิดอัตลักษณ์ของชาวไทยภาคเหนือ ทั้งภาษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และโครงสร้างสังคม แม้สถานะทางการเมืองของล้านนาจะสิ้นสุดลงไปแล้ว ร่องรอยของอารยธรรมล้านนายังคงฝังแน่นอยู่ในวิถีชีวิต ความคิด และความทรงจำของผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน การศึกษาล้านนาจึงไม่ใช่เพียงการมองอดีต หากแต่เป็นการทำความเข้าใจรากฐานของสังคมไทยอย่างลึกซึ้ง